นี่คือแยม พนักงานออฟฟิศที่ใช้ชีวิตเดิมๆ แยมชอบสวมรองเท้าคับๆคู่เดิมไปทำงาน และในวันนี้ก็เช่นกัน โอ๊ย เจ็บนิ้วเท้าเป็นอะไรวะเนี่ย หรือว่าจะเป็นเล็บขบ วิธีการดูแลเบื้องต้น แช่เท้าในน้ำอุ่น 15-20 นาที วันละ 3-4 ครั้ง เพื่อลดการอักเสบและบรรเทาอาการปวด หากมีหนองไหลปวดบวมมากควรไปพบแพทย์ เพื่อลดความเสี่ยงในการติดเชื้อ รักษาเล็บขบอย่างถูกวิธี เรื่องที่คุณทำเองไม่ได้ ให้ InTouch Medicare ดูแลให้ โอ้ย ต้องไปหาหมออีกไหมเนี่ย